สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามช่อง freen becky และม่อนคุณสามในช่องนี้นะขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ไม่กดติดตามกัน สวัสดีวันวาเลนไทน์วันนี้วันแห่งความรักนะครับ เริ่มเข้าเรื่องน้องฟรีนกับเบกกี้กันเลย วันนี้โอ้โหบอกเลยว่า เยอะแยะมากมายทุกประเด็น จากที่ตอนแรกในช่วงเช้าเราคิดว่า เอ๊ะวันนี้ ทำไมนะทำไมมันเงียบจัง มันเงียบมาก มันเงียบแบบเงียบเลย ไม่มีแบบภาพอะไรหลุดออกมาเลยนะ พอสักประมาณช่วงสักประมาณบ่ายๆ ปิ่นภักดิ์ได้ปล่อยรูปแรกออกมา ปิ่นภักดิ์ได้ปล่อยรูปแรกออกมา ปึ้ง เป็นรูป เบกกี้ เป็นรูปเบกกี้ ป้อนผลไม้พี่ฟรีนอันนี้ก่อนเลยช็อตแรก ป้อนผลไม้พี่ฟรีนเหมือนอยู่ ในสวน แล้วก็ป้อนผลไม้พี่ฟรีนอันนั้นช็อตแรกแล้วก็เงียบไป โอ้โหพอมาช่วงเย็นนะครับ บอกได้เลยไม่มีพัก ปิ่นที่บอกว่าปิ่นพักนี่ปิ่นไม่พักเลยนะฮะ คือ ไล่เรียงมาตั้งแต่ ขอแสดงความยินดีกับรางวัลจากสนุก .com นะฮะ รางวัลคู่จิ้นแห่งปี 2023 น้องได้รับแล้วนะฮะ แล้วก็ มาออกคลิปขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกท่านที่แบบโหวตให้น้องเป็นคู่จิ้นแห่งปี 2023 นะครับแล้ว
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะเบกกี้นะคะ ขอบคุณสนุก .com นะคะ ที่มอบรางวัลให้ฟรีนกับเบกกี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็รางวัลคู่จิ้นแห่งปีนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยโหวตให้เราแล้วก็ support ฟรีนเบกกี้เสมอค่ะ
ใช่ค่ะ Thank you.
Thank you. Bye.
ก็ หลังจากนั้นก็ ยูเรนัสปล่อยภาพออกมา ยูเรนัสปล่อยภาพออกมาทาง ทวิตเตอร์ของน้องปล่อยภาพออกมาทาง IG ของฟรีนปล่อยภาพออกมาไล่เรียงกันช่วงเย็นนี้ไม่มีวันหมดฮะมันเยอะมากจริงๆจนเราต้องมารวบรวมเป็นคลิป ให้พวกคุณได้ดูในช่วงท้ายฮะเพราะว่าทำเป็นคลิป short แล้วมันดูแล้วมันจะหลายช็อต เพราะว่ามันมีแบบหลากหลายนะมีทั้งแบบ องค์ความรู้มีทั้งแบบรูปที่แบบ ทำให้เราแบบจับผิดเล็กๆเดี๋ยวเราก็จะไปไล่เรียงทั้งหมดนี่ของวันนี้นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับวันนี้พี่ฟรีนได้ปล่อยรูปที่จูงมือน้องเบกกี้ ที่ไปญี่ปุ่นออกมาเองที่ทวิตนะฮะ ส่วนน้องเบกกี้ก็ปล่อยรูป ที่กิน น่าจะเป็นขนมสายไหมที่กินกับพี่ฟรีนที่ ญี่ปุ่นออกมาเลยฮะต่างทวิตรูปของออกมาของกันและกันนะวันนี้หวานฉ่ำจริงๆฮะ